สำนักงานจัดหางานจังหวัดนครพนม ขอนำเสนอผลการดำเนินงานประจำสัปดาห์ ระหว่างวันที่ 8-12 มกราคม 2567 โดยมีผลการดำเนินงานดังต่อไปนี้ค่ะ วันที่ 8 มกราคม 2567 นายวันชัยจันทร์พรผู้ว่าราชการจังหวัดนครพนม เป็นประธานในพิธีเจริญพระพุทธมนต์และพิธีทำบุญตักบาตรพระสงฆ์จำนวน 38 รูป เพื่อเฉลิมพระเกียรติสมเด็จพระเจ้าลูกเธอ เจ้าฟ้าสิริวัณณวรีนารีรัตนราชกัญญา เนื่องในโอกาสวันคล้ายวันประสูติ ณ ศาลาการประเรียนวัดมหาธาตุ ตำบลในเมืองอำเภอเมืองนครพนม จังหวัดนครพนม ในการนี้นางสาววรานิช กีรติพงษ์เวคินนักวิชาการแรงงานชำนาญการพิเศษ รักษาราชการแทนจัดหางานจังหวัดนครพนม เข้าร่วมกิจกรรมดังกล่าว และในวันเดียวกันนั้น รักษาราชการแทนจัดหางานจังหวัดนครพนม พร้อมด้วยหัวหน้าส่วนราชการ สังกัดกระทรวงแรงงานจังหวัดนครพนม ร่วมประชุมคณะทำงานพิจารณาคุณสมบัติผู้ยื่นคำร้องขอรับเงินเยียวยาแรงงานไทย จากสถานการณ์ความไม่สงบในอิสราเอล ณ ห้องประชุมนครพนม อาคารศูนย์ราชการกระทรวงแรงงานจังหวัดนครพนม วันอังคารที่ 9 มกราคม 2567 นางออน่าซากิฟเอกอัครราชทูตอิสราเอลประจำประเทศไทย ได้เดินทางลงพื้นที่จังหวัดนครพนม เพื่อเยี่ยมและให้กำลังใจต่อครอบครัวแรงงานชาวนครพนมที่เสียชีวิต ในเหตุการณ์ความไม่สงบในรัฐอิสราเอลจำนวน 2 ราย ได้แก่รายนายปริญญาแต้มกลาง ณ บ้านนาล้อมอำเภอโพนสวรรค์จังหวัดนครพนม และรายนายเศรษฐาโฮมสอน ณ บ้านหนองเดินพัฒนาอำเภอเมืองนครพนม จังหวัดนครพนม และได้ประสานงานกับทางกระทรวงแรงงาน เพื่อให้ครอบครัวแรงงานไทยที่เสียชีวิตทุกคน ได้รับสิทธิประโยชน์และได้รับเงินช่วยเหลือจากทางรัฐบาลอิสราเอล เพื่อให้ครอบครัวผู้สูญเสียชีวิตได้มีชีวิตความเป็นอยู่ที่ดีในอนาคต ในการนี้รักษาราชการแทนจัดหางานจังหวัดนครพนม พร้อมหัวหน้าส่วนราชการสังกัดกระทรวงแรงงานจังหวัดนครพนม ร่วมลงพื้นที่เยี่ยมให้กำลังใจครอบครัวแรงงานชาวนครพนมดังกล่าว และในวันเดียวกันนั้น รักษาราชการแทนจัดหางานจังหวัดนครพนม มอบหมายให้นางชนิกาส่งเสริมนักวิชาการแรงงานชำนาญการ ออกตรวจสอบการขอใช้สิทธิ์ของคนพิการ แห่งพระราชบัญญัติส่งเสริมและพัฒนาคุณภาพชีวิตคนพิการพุทธศักราช 2550 และที่แก้ไขเพิ่มเติมพุทธศักราช 2556 ณ บริษัทบิ๊กซีซูเปอร์เซ็นเตอร์จำกัดสาขานครพนม ซึ่งมีคนพิการขอใช้สิทธิประเภทการจัดสถานที่จำหน่ายสินค้าหรือบริการจำนวน 3 ราย และในวันนั้น รักษาราชการแทนจัดหางานจังหวัดนครพนม มอบหมายให้นางสาวณัฐินันท์ศรีนุกูลเจ้าพนักงานแรงงานชำนาญงาน พร้อมด้วยเจ้าหน้าที่งานควบคุมการทำงานของคนต่างด้าว ออกตรวจสอบนายจ้างสถานประกอบการ ที่มีการจ้างแรงงานต่างด้าว มีให้จ้างแรงงานต่างด้าวผิดกฎหมาย ในพื้นที่อำเภอท่าอุเทนและอำเภอเมืองนครพนมจำนวน 6 แห่ง พบแรงงานจำนวน 14 คน เป็นแรงงานชาวไทยจำนวน 4 คน และแรงงานต่างด้าวสัญชาติลาวจำนวน 10 คน มีใบอนุญาตทำงานถูกต้องตามกฎหมาย วันที่ 10 มกราคม 2567 รักษาราชการแทนจัดหางานจังหวัดนครพนม มอบหมายให้นางสาวณัฐินันท์ ศรีนุกูลเจ้าพนักงานแรงงานชำนาญงานพร้อมด้วยเจ้าหน้าที่ออกตรวจบูรณาการร่วมกับสำนักงานสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดนครพนม กองอำนวยการรักษาความมั่นคงภายในจังหวัดนครพนม เพื่อตรวจบูรณาการป้องกันและแก้ไขปัญหาการค้ามนุษย์ด้านแรงงานของจังหวัดนครพนม ในพื้นที่อำเภอนาแกอำเภอเรณูนครและอำเภอเมืองนครพนมจำนวน 8 แห่ง พบแรงงานจำนวน 78 คน เป็นแรงงานชาวไทยจำนวน 51 คน แรงงานต่างด้าวสัญชาติลาวจำนวน 23 คน และแรงงานสัญชาติเมียนมา 4 คน วันพฤหัสบดีที่ 11 มกราคม 2567 รักษาราชการแทนจัดหางานจังหวัดนครพนม มอบหมายให้นางชนิกาส่งเสริมนักวิชาการแรงงานชำนาญการ ออกตรวจสอบการขอใช้สิทธิ์ของคนพิการ แห่งพระราชบัญญัติส่งเสริมและพัฒนาคุณภาพชีวิตคนพิการพุทธศักราช 2550 และที่แก้ไขเพิ่มเติมพุทธศักราช 2556 ซึ่งมีคนพิการขอใช้สิทธิประเภทการจัดสถานที่จำหน่ายสินค้าหรือบริการประเภทกิจการจำหน่ายบริการนวดเพื่อสุขภาพจำนวน1รายและในวันเดียวกันนั้น นายวันชัยจันทร์พรผู้ว่าราชการจังหวัดนครพนม เป็นประธานการประชุมคณะกรรมการศูนย์อำนวยการแก้ไขปัญหาหนี้นอกระบบจังหวัดนครพนม เพื่อรับทราบข้อสั่งการในการแก้ไขปัญหาหนี้นอกระบบ และปรึกษาหารือแนวทางการจัดกิจกรรมตลาดนัดแก้หนี้ ซึ่งจะจัดเป็นประจำทุกเดือนอย่างน้อยเดือนละ1ครั้ง โดยในครั้งแรกจะจัดในวันอาทิตย์ที่ 14 มกราคม 2567 พร้อมกันทั่วประเทศ ในการนี้รักษาราชการแทนจัดหางานจังหวัดนครพนม มอบหมายให้นายสุพจน์พองพรหมนักวิชาการแรงงานชำนาญการเข้าร่วมในการประชุมดังกล่าว วันศุกร์ที่ 12 มกราคม 2567 นางรณิดาเหลืองทิติสกุล รองผู้ว่าราชการจังหวัดนครพนม เป็นประธานในงานแถลงข่าว การจัดงานเกษตรลุ่มน้ำโขงครั้งที่ 25 ประจำปี 2567 ณ คณะเกษตรและเทคโนโลยี มหาวิทยาลัย นครพนม ในการนี้รักษาราชการแทนจัดหางานจังหวัดนครพนม มอบหมายให้นางชนิกาส่งเสริมพร้อมด้วยเจ้าหน้าที่เข้าร่วมงานแถลงข่าวดังกล่าวสรุปจำนวนประชาชนผู้เข้ารับบริการ ณ สำนักงานจัดหางานจังหวัดนครพนม ระหว่างวันที่ 8-12 มกราคม 2567 งานจัดหางานในประเทศ จำนวน 319 ราย งานจัดหางานต่างประเทศ จำนวน 249 ราย งานควบคุมการทำงานของคนต่างด้าว และศูนย์บริการเบ็ดเสร็จด้านแรงงาน จำนวน 166 ราย งานแนะแนวอาชีพ จำนวน 27 ราย รวมประชาชนผู้เข้ารับบริการทั้งสิ้น 761 ราย สามารถติดตามข่าวสารของสำนักงานจัดหางานจังหวัดนครพนมได้ที่ Facebook LINE YouTube และ TikTok ขอขอบพระคุณที่รับชม สวัสดีค่ะ